สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำน้ำงิ้วกันนะครับ ตอนแรกเติมน้ำเข้าไปแล้วปิดฝารอน้ำเดือดนะครับ พอน้ำเดือดแล้วนะครับ เราใช้ผงปรุงรสนะครับ นำผงปรุงรสลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันเลยครับ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวครับ ใส่ตามใจชอบเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่น้ำตาลครับ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยนะครับ ต่อไปเราเติมน้ำปลาไปครับ นิดหน่อยไม่ต้องมากนะครับ ต่อไปเป็นการใส่หมูนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะใช้หมูอะไรนะครับ ผมใช้หมูสามชั้นนะครับ คนให้เข้ากัน แล้วก็รอหมูสุกนะครับ แล้วก็ทำการปิดฝา เพื่อจะรอใส่เลือดครั้งต่อไปนะครับ พอน้ำเริ่มเดือดได้ที่แล้ว เราทำการใส่เลือดลงไปครับ ก็ทำการคนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะทำการใส่มะเขือเทศตามลงไปนะครับ ชอบมากใส่มากนะครับ ส่วนผมชอบมากเลยครับ เพราะว่ามันทำให้ผิวเราดีมากเลยครับ การคนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราทำการใส่ดอกงิ้วลงไปนะครับ ดอกงิ้วนี่สำคัญมากครับ เพราะว่าเป็นพระเอกของงานนี้เลยนะครับ ทำการเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ตามใจชอบเลยนะครับ ถ้าชอบมากใส่มากนะครับ พอทำการใส่เสร็จแล้ว ทำการรอคนนะครับ ทำการคน คน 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 ให้ทุกอย่างนะครับ ลงไปอยู่ใต้น้ำนะครับ พอทำการคนเสร็จแล้วก็ทำการปิดฝาครับ แล้วก็รอน้ำเดือดนะครับ เอาละครับ พอน้ำเดือดได้ที่แล้ว ทำการเปิดฝาครับ แล้วก็ใส่ผงสำเร็จรูปนะครับ รอบนี้นะผมใช้ผงสำเร็จรูป เป็นผงน้ำงิ้วนะครับ ผงปรุงสำเร็จรูปนั่นเองนะครับ จะเป็นซองสีขาวตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ ทำการฉีกครับ ฉีกซองครับ ฉีกซองออกมา ข้างในก็จะมีสองซองนะครับ จะเป็นซองน้ำงิ้วที่ว่าทางเขาเตรียมมาให้ แล้วก็ซองสีแดงครับ จะเป็นพริกแกงนั่นเองครับ นี่ไงครับ นะครับ นี่ครับ ผงพริกแกงของเรานะครับ เป็นผง เป็นซองที่ใหญ่มากเลยครับ นะครับ ทำการฉีกซองนะครับ ฉีกซองแล้วเทลงไปนะครับ แต่อยากจะบอกว่าเผ็ดมากนะครับ เพื่อนๆ ถ้าไม่ชอบกินเผ็ดก็ใส่แค่ครึ่งเดียวนะครับ พอทำการเทผงพริกแกงใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเริ่มทำการคนกันนั่นเองนะครับ ทำการคน คน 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 ทำให้ผสมประสานเข้าด้วยกันนะครับ คนไปเรื่อยๆครับ คนไปเรื่อยๆ คน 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 พอทำการคนได้ที่แล้ว เราก็จะทำการปิดฝานะครับ เพื่อให้พริกแกงของเราแบบมีรสชาติมากขึ้นเองนะครับ ทำการปิดฝาแล้วก็เรียบร้อยนะครับ เป็นอันที่เสร็จสิ้นครับ ในการทำน้ำเงี้ยวในครั้งนี้นะครับ